หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
มางานไหว้เจ้าพ่อพญาแล
ในหน้าที่การงานนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ
นะสมกับชื่อเป็นดอกไม้ที่เรานำมาสักการะเจ้าพ่อในปีนี้
พาน้องโฟ มาไหว้เจ้าพ่อขอพร
นะครับถ้าต้องการเป็นบายสี
ให้สุขภาพแข็งแรง
ก็เป็นบายสีทองบายสีเงิน อยู่ที่ค่าไม่เรียกว่าเป็นค่าเป็นบูชาอยู่ที่99 บาท นะครับ ไม่ขอเรียนว่าเป็นการซื้อดอกไม้ไม่ใช่นะครับ เป็นการบูชาดอกไม้เพื่อนำไปบวงสรวงไปคารวะ ในงาน เฉลิมฉลองอนุสาวรีย์เจ้าพ่อ
ศึกษา ให้กับบุตรหลานนักเรียนในจังหวัดชัยภูมิ
เชิญนะครับเนาะท่านที่ เที่ยวงานนะครับได้มาไปดูทุกจุดนะครับ ไปดูทุกบูธท่านอยากกลับภูมิลำเนากลับบ้านแวะมาขอพรจากเจ้าพ่อให้ดูแล ให้เกิดความปลอดภัยปราศจากพยันตรายต่างๆนะครับ ก่อนที่จะกลับภูมิลำเนา หรือท่านที่เพิ่งเข้ามา ก็มาทำบุญก่อนขอพรจากเจ้าพ่อ แล้วก็ไปลุ้นโชคอยู่ที่ร้านกาชาด มีรางวัลใหญ่ๆยังรอท่านอีกรอท่านผู้โชคดีอยู่ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
อายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทิน
ครับท่านที่ สนใจในเรื่องของศิลปะป้องกันตัวเนาะวันนี้ทาง คณะกรรมการจัดงานนะก็ได้จัดมวยเป็นกรณีพิเศษ เพื่อถวายเจ้าพ่อด้วยนะครับท่านสนใจเรื่องหมัดมวยศิลปะป้องกันตัว ก็ชมฟรีนะครับชมฟรี นะมีทราบว่ามีศิลปะนะครับซึ่งจัดฟรีถวายเจ้าพ่อด้วยให้แฟนหมัดมวยได้ชมฟรีด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเด้อท่านก็ มีความประสงค์อยากจะบูชานะครับเป็น ไปคารวะเจ้าพ่อเดินตรงมาที่ซุ้ม นะบริการดอกไม้ธูปเทียนของทางคณะกรรมการ งานได้จัดเอาไว้ นะครับเราบริจาคตามศรัทธานะแล้วก็บอกคณะกรรมการว่าอยากจะได้เป็นมาลัยหรือดอกดาวเรืองกี่ชุดนะมาด้วยกันนะทุกคนจะได้บูชาไปสักการะเจ้าพ่อเหมือนกันทุกคน นะเราไม่ได้ว่ากันหรือถ้าท่านมาแล้ว
น้องหันหน้ามาด้วยลูก
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเพื่อทำบุญ ครับเป็นคืนสุดท้ายแล้วเนาะ ครบ9วัน9คืนนะตามที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดเอาไว้ว่านะครับเป็นเลข9นะครับก็เริ่มมานะหลายวันแล้ว ในวันนี้ก็ สุดท้ายแล้ว ถ้าท่านยังไม่ได้ทำบุญกับในงาน บวงสรวงหรือว่างานเฉลิมฉลองเจ้าพ่อในปีนี้ก็จะเป็นปีหน้าผมเด้อกับเด้อปี 68 นะจังได้กลับมา พอกันอีกเทื่อหนึ่งฉะนั้นวันนี้ถ้ามีโอกาสมาแล้ว ก็แวะมาทำบุญ นะครับมาทำบุญ ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วย ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งหรือว่าปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านนอกให้เกิดความสวยงามนะแขกไปไทยมาก็จะเป็นสิ่งหนึ่ง